มีน้องๆคนหนึ่ง ขาขาด แขน ตาสองข้าง แล้ววันนี้ทหารก็เป็นยังไง ขอพูดอยู่คำเดียวว่า พวกผมอยากได้ อยากได้แผ่นดินคืน
พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง ขึ้นเวทีบรรยายพิเศษที่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เรื่องวิสัยทัศน์หลักธรรมะ และยุทธศาสตร์ป้องกันชายแดน ช่วงหนึ่งครับได้เปิดใจตรงไปตรงมาต่อหน้านักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอให้คนรุ่นใหม่ลืมภาพเก่าของทหารในอดีต แล้วมองความจริงในปัจจุบัน กองทัพยืนยันชัด จะไม่ทำรัฐประหารอีกแล้ว หมดยุคแล้ว พร้อมพูดแทนเพื่อรักเตรียมทหาร พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบอกว่าเราจะไม่ยุ่งการเมือง จะยืนอยู่ข้างกลางเสมอ แต่ยังทิ้งประโยคแทงใจดำคนทั้งห้องหากประเทศยังไม่เลือกคนดีมาบริหาร สุดท้ายจะวนกลับสู่วังวนเดิม นี่คือเสียงสะท้อนจากแนวหน้า เสียงที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของลูกผู้ชายทหารไทย
แม่ทัพกุ้ง ถึงเขาตีเขมร เพราะอะไร มันมีทหาร ลุกล้ำดินแดนมานานแล้ว ทันทีที่ ที่พี่กุ้งไปรับหน้าที่เอาแผนที่มากางดิ เฮ้ย แดงๆนี่คืออะไร แดงๆนี่คือฐานข้าศึก ทำไมล้ำเข้ามา ทำไมล้ำเข้ามา นานแล้วครับ แล้วยังไงต่อ แล้วเราล่ะทำหน้าที่อะไร พี่เป็นแม่ทัพ มัน มันเหมือนมันทิ่มแทงใจอยู่เรื่อยๆ แต่เราไม่ได้ตำหนิอดีต เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต อย่าไปพูดเอาดีใส่ตัว พี่กุ้งไม่เคยพูด แล้ววันนี้มาพูด จะไม่ขอพาดพิงใครทั้งสิ้น แต่จะตอบคำถามที่ เพื่อความรักความสามัคคีในคนของคนในชาติเป็นหลัก พี่ไม่ใช่เป็นคนเก่งอะไร แต่ งานในหน้าที่เมื่อถึงเวลาเราต้องทำ เวลาสี่คืนห้าวัน เราทำได้เท่านี้ และสิ่งที่ทำนะ เราพร้อม แน่นอนครับต้องยอมรับเกมเสี่ยง ต้องมีน้องๆสูญเสียแน่นอน พี่กุ้งจะไม่ไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบอย่างอื่นยกเว้นเขาบังคับ ชอบแต่งชุดนี้เพราะ ชุดนี้คือ ชุดที่น้องๆเสียชีวิต มีน้องๆคนหนึ่ง ขาขาด แขน ตาสองข้าง เห็นไหมครับ คือคือสิ่งเหล่านี้เนี่ย เพื่อที่จะ สดุดีเขา คือถ้าใครใครไม่มานั่งใน ในในตำแหน่ง ตำแหน่งพี่เนี่ยไม่รู้ หกร้อยหกสิบหกคน บาดเจ็บ พวกเราเคยทราบตัวเลขนี้ไหมครับ ไม่รู้ เสียชีวิต สิบแปดท่าน แม่ทัพต้องเยี่ยมทุกคน ผมไม่เหนื่อยเลยที่จะ ไปเยี่ยมพวกเขา เพราะสิ่งที่เขาเหนื่อย มากกว่าเราอีก เห็นไหมครับ คือสิ่งเหล่านี้ อยากให้น้องๆลืมอดีต ที่มันเกิดขึ้น แล้ววันนี้ทหารก็เป็นยังไง ขอพูดอยู่คำเดียวว่า พวกผมอยากได้ อยากได้แผ่นดินคืน คือแม่ทัพมีที่มีประสบการณ์ ในการอยู่กับลูกน้องมาตลอดชีวิต ที่เรียนเปลี่ยนแม่ทัพกิจบอกน้องๆนิดนึงแต่ แต่ด้วยจิตวิญญาณที่มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ